สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน กับการติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงสังคม ไปดูกันนะคะว่าไฮไลท์ในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน Exclusive In Trend Society ผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกา ทาง ที เอ็น เอ็น สอง
สายการบินนกแอร์ร่วมกับ The Royal เชียงใหม่ Country Club ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ให้คุณเล่นกอล์ฟไม่อั้นทุกวันเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาท ตั๋วเครื่องบินนกแอร์กรุงเทพเชียงใหม่ทั้งไปและกลับที่พัก สาม วัน สอง คืน โรงแรมในสนามกอล์ฟพร้อมอาหารเช้าทุกวัน จองได้ที่ World Express โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก สี่ สอง หก ถึง แปด เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เนื่องในโอกาสวันมาฆบูชาที่กำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ความสำคัญของวันมาฆบูชามีอะไรบ้างนั้น ติดตามกันได้ในช่วง Exclusive ค่ะ ช่วง Exclusive
วันมาฆบูชาเป็นวันที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานพระโอวาทสำคัญอันถือได้ว่าเป็นหัวใจของคำสอนในพระพุทธศาสนาคือโอวาทปาติโมกข์ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ดวงจันทร์โคจรมาเสวยมาฆฤกษ์ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่พระเวฬุวันเมืองราชคฤห์รัฐมคธ ในปีแรกของการตรัสรู้ของพระพุทธองค์คือหลังจากตรัสรู้แล้วได้เก้าเดือนความประจวบกันพอดีของเหตุการณ์ในวันนี้ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มีสี่ประการคือประการแรกเป็นการมาชุมนุมกันของพระสงฆ์สาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเพื่อเฝ้าพระบรมศาสดาโดยไม่ได้นัดหมาย ประการที่สองพระสงฆ์สาวกดังกล่าวล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ประการที่สามพระสงฆ์สาวกดังกล่าวล้วนแต่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ประการที่สี่วันนั้นดวงจันทร์เพ็ญเสวยมาฆฤกษ์เต็มบริบูรณ์ ความพร้อมกันขององค์สี่ประการจึงเรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต โอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นการประมวลหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเพื่อให้พระสงฆ์สาวกนำไปประพฤติปฏิบัติและนำไปสั่งสอนผู้อื่นในแนวทางเดียวกัน
หากพุทธศาสนิกชนท่านใดนะคะ สนใจที่จะไปปฏิบัติธรรม หรือธรรมทัศนศึกษา เรามีสถานที่แห่งหนึ่งมาแนะนำค่ะ เป็นสถานที่สัปปายะนะคะ มีความสงบร่มรื่น อยู่ท่ามกลางแมกไม้และขุนเขา เหมาะสำหรับการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ ปฏิบัติธรรม หรือเจริญสมาธิภาวนาค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และยังเป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพงอีกด้วยค่ะ
สถานที่อันสัปปายะแห่งนี้มีชื่อว่าวัดป่าอัมพวันตั้งอยู่ที่บ้านห้วยดินดำตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเป็นสาขาของวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีลำดับที่ สี่สิบสอง ซึ่งเป็นวัดป่าฝ่ายอรัญวาสีปัจจุบันมีท่านพระอาจารย์จันดีกันตสาโรเป็นเจ้าอาวาสดูแลปกครองวัดและพัฒนาอาณาบริเวณจนกลายเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันเงียบสงบเหมาะแก่การเจริญสมาธิบำเพ็ญภาวนาวัดแห่งนี้ได้ดำเนินข้อวัดปฏิบัติตามแบบพระธุดงคกรรมฐานอันเป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลสที่ครูบาอาจารย์พระโพธิญาณเถระหลวงปู่ชาสุภัทโทได้พาดำเนินมาจนเป็นที่กล่าวขานของพุทธศาสนิกชนและมีผู้ติดต่อเพื่อเดินทางมาปฏิบัติธรรมมิขาดสาย ภายในวัดป่าอัมพวันแห่งนี้ นอกจากรายล้อมด้วยความร่มรื่นร่มเย็นของธรรมชาติอันบริสุทธิ์แล้ว ยังสวยงามไปด้วยสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นแบบพุทธศิลป์ เรียบง่าย ร่วมสมัย ตั้งแต่พระอุโบสถ ซึ่งภายในประดิษฐานพระปฏิมาประธานพระพุทธโพธิญาณ อาคารเรือนไทย ไปจนถึงอนุสรณ์สถานบูรพาจารย์ พระโพธิญาณเถระที่ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาจาริยบูชา เชิดชูพระคุณของหลวงปู่ชาสุภัทโท ที่ท่านมีคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา และใช้เป็นสถานปฏิบัติธรรมให้กับสาธุชนทั่วไป ความสวยงามของอนุสรณ์สถานแห่งนี้ โดดเด่นด้วยภาพปริศนาธรรม อันวิจิตรงดงามของศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานที่มีชื่อว่า หน้าต่างแห่งปัญญา
ครับผมงานชิ้นแรกที่ได้ทำนะครับก็คือเอ่อตอนนั้นผมรู้สึกจะได้เขียนภาพ มหาปริพานสูตรให้กับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในเมืองไทย แล้วภาพนี้เป็นภาพที่ผมยังประทับใจอยู่ ก็เลยอยากจะมาเป็นรูปแกะสลักก็เลยออกแบบให้ช่างสมัยสรสิทธิ์เป็นคนแกะ แต่ผมก็ควบคุมการทำงานทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของวัดนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง คิดว่าภาพแกะสลักอันนี้จะเป็นภาพที่ มีความหมาย และเป็นประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงความไม่ประมาท ซึ่งเป็นพุทธวจนะอันสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายจาก ท่านอาจารย์จันดีก็คือเอ่อจะเป็นการออกแบบเกือบทั้งหมดในเรื่องของเอ่อภาพประกอบ ในการสลักลายประตูและบานหน้าต่าง รวมถึงหน้าบันต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งผมมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่า ศิลปะที่จะทำขึ้นมาตรงนี้ มันจะต้องอยู่ยั่งยืนยงอีกนาน
การเจริญจิตภาวนาหรือว่าที่เรียกง่ายๆว่าการปฏิบัติธรรมนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเข้าวัดเข้าวาถึงจะสามารถปฏิบัติได้เท่านั้นค่ะ แต่จริงๆแล้วสามารถปฏิบัติได้ทุกที่ที่มีความสงบนะคะ ซึ่งทางคุณแหนเองก็ได้มีโอกาสไปอบรมกรรมฐานเช่นกันค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณแหนก็จะได้เล่าให้เราฟังค่ะ สวัสดีค่ะพี่แหน ค่ะ เห็นว่าพี่แหนได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมมา ไม่ทราบว่าพี่แหนได้ไปที่ไหนมาคะ
คือปฏิบัติธรรมเนี่ยตอนนี้พี่ถือว่าต้องไปทุกปี
ค่ะ
นะคะเพื่อเป็นการ เกลาจิตใจของเราให้ดีขึ้น ปีนี้ได้ไปที่ไร่ดัสดาปราจีนบุรีนะคะเพราะว่าที่นั่นเงียบสงบมีต้นไม้ร่มรื่นมาก มีดอกไม้สวย ได้ไปที่นั่นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่ไร่ดัสดาเนี่ยเอ่อมีกิจกรรมอะไรสำหรับการอบรมปฏิบัติธรรมบ้างอะคะ
ไปกับเพื่อนที่คณะพุทธธรรมสวนหลวงนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เรียนเชิญอาจารย์สุภีทุมทองมาเป็นผู้บรรยายนะคะ ท่านอาจารย์สุภีเนี่ยเราจองทีปีล่วงหน้า
อืม
นะคะ ถึงได้วันเนี่ยตรง ท่านก็จะมีธรรมบรรยาย มีให้ให้โอวาทนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อมีปัญหาทางธรรม
ค่ะ
หรือหรือข้อเอ่อ สงสัยต่างๆ ก็ให้ถามเรียนถามท่านแล้วท่านก็จะบรรยายให้ฟัง เราก็มีการนั่งสมาธิ เดินจงกรมทุกวันนะคะ อันนี้ก็ได้อาจารย์เพ็ญพันธ์วิสุทธ์เป็นผู้สอนให้สำหรับนักเรียนใหม่ๆ คือใหม่ๆเนี่ยประเภทพวกที่สักสิบปีไม่เกินอะไรเงี้ยนะคะ เราเรียกว่าเราใหม่นะคะ ก็สอนก็นึกว่าเวลาเดินเนี่ยถามว่าเราจะต้องเห็นอะไรไหมหรืออะไรทุกทุกคนสงสัยว่าจะต้องเผื่อเราจะได้เห็นอะไรดีๆ อาจารย์บอกว่าไม่ใช่อาจจะไม่เห็นก็ได้ แต่เป็นการแยกกายกับจิตเนี่ยให้ ออกจากกันจะได้รู้ว่ากายเนี่ยทำอะไรแล้วก็จิตเนี่ยอยู่ที่ไหนจิตสามารถมองเห็นตัวเราเองก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อได้ทำทุกวันเวลาหลังจากปฏิบัติแล้วเนี่ยก็จะมีก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะคะ เป็นความเพียรอย่างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถือว่าอย่างนี้คือการเดิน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 เนี่ยนะคะ ถือเป็นความเพียร
อ๋อค่ะแล้วในกิจกรรมที่พี่แหนได้ไปร่วมมาเนี่ยพี่แหนประทับใจกิจกรรมไหนเป็นพิเศษคะ
คำบรรยาย ธรรมะนะคะทำให้เรารู้ลึกซึ้งว่าจุดประสงค์แก่นคืออะไร นะคะ และหลังจากนั้นเราก็ต้องปฏิบัติด้วยตนเองคือเพียรเพียรพยายามหน่อย ไม่ใช่กลับมาถึงบ้านแล้วก็นอนเลยทีเดียวอะไรนะคะ เราจะได้ดูถ้าเผื่อแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือว่าการสวดมนต์ไหว้พระตลอดนะคะแต่ไม่ว่าจะทำไหว้พระครูบาอาจารย์นะคะ ก็ต้องกราบตลอดเวลาก็ทำให้เราจิตใจอ่อนโยนขึ้น
ค่ะ
นะคะนี่ค่ะคือสิ่งที่ได้มา
ค่ะแล้วนอกจากเอ่อความประทับใจแล้วพี่แหนยังคิดว่าการไปอบรมปฏิบัติธรรมเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับพี่แหนอย่างชัดเจนบ้างอะคะ
ก็มาเราเรียนหนังสือจบแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเริ่มเรียนใหม่อีกแล้วใช่ไหมคะ แบบน้องเอิญก็เรียนเยอะแยะเชียวนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวว่าสูงอายุแล้ว ต้องเตรียมตัวว่าจะต้องเรียนอะไรบ้าง เพื่อจะ เข้าถึงธรรมะที่พระพุทธองค์สอนไว้นะคะ
ค่ะ
จะได้รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ถึง นิพพานนะคะโสดาบัน
นิพพาน ค่ะ
แต่พี่รู้สึกอยู่ต่ำกว่านั้นอีกหลายชั้นเชียวนะคะ ก็ได้สิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ไว้แล้วเราก็ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็เพียรไว้ความเพียรเนี่ยคือความสำเร็จ ทำไปเถอะค่ะเดี๋ยวก็สำเร็จหมด
ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แหนนะคะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้เราได้ฟังกันนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าหากมีเวลาว่างนะคะอย่าลืมหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมค่ะและจะทราบนะคะว่าการเจริญสมาธิภาวนามีประโยชน์มากแค่ไหนและจะได้รับอะไรดีๆอย่างเช่นที่คุณแหนได้ไปปฏิบัติมาค่ะ สำหรับช่วงหน้าเรามีอะไรมาฝากกันนั้นอดใจรออีกสักครู่ค่ะ
ผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน Exclusive In Trend Society ผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกา ทาง ที เอ็น เอ็น สอง
สายการบินนกแอร์ร่วมกับ The Royal เชียงใหม่ Country Club ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ให้คุณเล่นกอล์ฟไม่อั้นทุกวันเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาท ตั๋วเครื่องบินนกแอร์กรุงเทพเชียงใหม่ทั้งไปและกลับที่พัก สาม วัน สอง คืน โรงแรมในสนามกอล์ฟพร้อมอาหารเช้าทุกวัน จองได้ที่ World Express โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก สี่ สอง หก ถึง แปด เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
คุณผู้ชมคะ ในครั้งนี้คุณขิมทิพดาภูลสิริวงศ์บรรณาธิการแฟชั่นจาก section ผู้หญิงแนวหน้าในหนังสือพิมพ์แนวหน้า จะพาเราไปดื่มด่ำกับงาน art ในงานมาดูซี Hotel Art Fair นิทรรศการศิลปะบนห้องพักโรงแรมครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ คุณขิมจะพาเราไปพูดคุยกับใครบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วง In Trend ค่ะ ช่วง In Trend
สวัสดีค่ะ In Trend ในวันนี้พิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามาที่งาน Art Fair ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะท่านผู้ชม ที่โรงแรมมาดูซีชื่องานมาดูซี Art Fair แล้วตอนนี้ดิฉันได้อยู่กับคุณท็อปสวัสดีค่ะคุณท็อปค่ะคอนเซปต์ที่จัดกันในวันนี้
ครับ
เกิดจากอะไรคะคุณท็อป
ก็คือเราได้ไปเห็นงาน Hotel Art Fair ต่างๆที่หลายประเทศนะครับก็รู้สึกว่ามันมีความสนุกที่จะเอาแบบให้ให้แกลเลอรี่เช่าห้องแล้วก็ให้เขามาจอยกันนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็
ค่ะ
each gallery ก็จะมีแบบ identity ของตัวเองมีความเป็น individual ของตัวเองก็สามารถเซตงานของตัวเองได้ครับ
อ๋อเพราะว่าดิฉันเดินดูนี่มีความแปลกตาตรงที่ได้เปลี่ยนห้อง สิบสอง ห้องในโรงแรมมาดูซีเนี่ยให้เป็นตามคอนเซปต์ต่างๆของจากหลายศิลปินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วไฮไลท์ในวันนี้ล่ะคะคุณท็อป
ผมว่าทุกห้องเลยครับ
อ๋อทุกห้องเป็นไฮไลท์
ใช่
ค่ะเพราะว่ามาจากศิลปินชื่อดังเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราต้องตามไปดูกัน
ใช่ครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะค่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องของคุณเมธีและคุณยุรีสองศิลปินที่มาแสดงงานในวันนี้นะคะอยากทราบว่าคอนเซ็ปต์ของงานเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ
ผมก็เลยคิดถึงพวกป่าเวลากลางคืนที่มันจะมีความลึกลับน่ากลัวแต่มันก็มีความสวยงามมีความอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำ sound ทำ sound ที่มันเหมือนกับเป็น sound ทดลองแต่ว่าเราจะทำให้มันเป็นเสียงเหมือนป่าๆแล้วก็งานที่เห็นนี่ก็จะเป็นเหมือนป่าแต่ละแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อในแต่ละมุมใช่ไหมคะส่วน
ว่าความความงามในเวลากลางคืนอะไรเงี้ยก็เลยคิดถึงไอ้พวกจอไฟหรือว่าสี black light
ค่ะอ๋อส่วนของคุณยุรีล่ะ
ครับ
ของของยุรีก็คือพอมาเป็นแขกของพี่เมย์ค่ะเราก็เราก็จะอิงกับโทนรวมของเขาก็คือเขาอยากให้มันดูเป็นห้องที่มีความมืดแล้วก็เล่นกับแสงค่ะยุรีก็เลยตอนตอนที่คิดงานเนี่ยก็เห็นพี่เมย์เขาให้ช่วยลองหาพวก
คะ ค่ะ
black light ก็พอเข้าไปดูปุ๊บเขาบอกว่า black light มันไว้ใช้ดักยุงเราก็เลยเออเราวาดยุงที่เป็นเรืองแสงไปเลยดีกว่า
อืม นั่นคือรูป
ก็คือรูปนี้
ที่อยู่ข้างหลังพวกเราตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
ก็คือไอ้ไฟนี่มันดักยุงตัวนี้
ค่ะอืมอ๋อคือเลยเลยเป็น
มาได้ค่ะ
black light อยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ แล้วก็มีไม้ตียุงที่เล็กกว่าตัวยุง
อยู่ตรงนี้อ๋อค่ะ
อยู่
แปลกตามากคราวนี้ไฮไลท์ขอถามคุณเมธีอีกเรื่องนึงคือไฮไลท์ของทั้งห้องเนี่ยดิฉันเห็นว่าน่าสนใจไปหมดเลยแต่ละอันแตกต่างกันไปหมดไฮไลท์คืออะไรคะชิ้นไหนเป็นไฮไลท์
เอ่อถ้าเป็นไฮไลท์ก็อาจจะเป็นเจ้าหมาผมเนี่ยครับเจ้าเจ้าเมาคลีแต่ว่าพอดีธีมงานนี้มันจะเป็นความมืดผมก็คิดถึงเหมือนพวก
อ๋อ
เอ่อขั้วโลกเหนือเวลาที่มันกลางคืนของขั้วโลกเหนือแต่ว่า
ค่ะ
เราก็เลยเล่นกับความเป็นหมาน้ำแข็งเพราะเพราะมันเป็นไซบีเรียนฮัสกี้ครับ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็เลยใส่เล่นกับพวก lighting อะไร
อื
ในตัวมัน
มค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้เดินมาถึงอีกห้องหนึ่งเป็นห้องของศิลปินที่เป็นเซเลบริตี้คู่ดังมาด้วยกันเลยค่ะ มา ค่ะแล้วตอนนี้ดิฉันก็ได้มาอยู่กับคุณปิ๊บแล้วก็คุณดวงนะคะแล้วก็ห้องแปลกตามากแต่ก็ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะเป็นสไตล์คุณดวงมากคอนเซ็ปต์คืออะไรคะ
ค่ะ ก็ห้องนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากศิลปะแนว surreal อะค่ะก็ดวงก็ชื่นชอบผลงานของพวกซาวาดอร์ดาลีเรเน่มากริตก็ส่งแรงบันดาลใจมาถึงการสร้างงานกระเป๋าของดวงแบรนด์รูชรูชนะคะก็กระเป๋าพวกตาหนวดปาก
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็กระเป๋ารูปหมวกรูปนกพิราบก็แล้วก็ดวงก็จับมือกับ artist คนไทยที่ชื่อว่าตั้มมหา เอ็ม เอ็ม เอฟ เค งานของเขาก็จะเป็นงานแนวค่อนข้างป๊อปแล้วก็มีชอบเล่นเล่นกับ surreal นิดๆคือพวกลูกลูกตา
อ๋อก็เข้าทางของคุณดวงเลยกระเป๋าสวยๆจากรูชูนะคะแล้วคุณอ่า
ค่ะ ใช่ อีกอันหนึงก็คือเป็นงานของอาจารย์เด๋อค่ะ
อ
อาจารย์เด๋อก็จะวาดืงานที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความฝัน
ม
ดวงก็เป็นคนเป็นแฟนของผลงานของอาจารย์เด๋อเหมือนกันก็เลย
อืม
เลยโทรติดต่อมาให้มาทำงานร่วมกันครั้งนี้
ค่ะงั้นก็สรุปว่าในห้องนี้เนี่ยมีผลงานของศิลปินกี่กี่ท่านคะ
ก็มีอีกท่านหนึ่งชื่อเอ่อคุณบุษพรนะครับเป็น
อืม
ก็จะเป็น artist ที่เอ่อทำเอ่องาน artwork ที่เป็น surreal อย่างนี้เหมือนกันเกี่ยวกับอวัยวะอะไรเงี้ยครับถ้าสังเกตของคุณดวงก็จะตาจมูกปากอะไรก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นห้อง surreal เลยอวัยวะค่ะ
ครับผม surreal
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอีกห้องหนึ่งเป็นห้องของคุณป่วยค่ะห้องนี้ก็หวือหวาใช้ได้เลยค่ะคือคอนเซปต์คืออะไรคะคุณป่วย
จริงๆแล้วอันนี้ครับตอนผมได้ห้องนี้มาผมก็ดูว่าคิดว่าอยากจะเปลี่ยนห้องให้เป็นสำหรับ เด็กอายุสัก สามสิบสองถึงสามสิบห้า นะครับเด็กผู้ชายที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับแล้วเพราะว่าเป็นงานที่เราปกติเราทำอยู่แล้วบริษัทของเรานะครับในการ หางานศิลปะมามามาตกแต่งด้วยดังนั้นผมก็เลยคิดว่าดังนั้นหลังจากดู โครงของห้องเราก็เลยเลือกเฟอร์นิเจอร์เราเลือกเฟอร์นิเจอร์มาจากร้าน Motif นะครับและส่วนอื่นเนี่ยผมก็จะหลังจากเสร็จปุ๊บผมก็จะเลือกของที่ผมมีอยู่เนี่ยครับมาแต่งให้เหมาะกับกับกับคนที่คิดว่าน่าจะเป็นลูกค้า
ค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้เห็นงานสวยๆจากหลายแกลเลอรี่จากหลายผลงานกันมาแล้วในวันนี้แล้วเวลาก็หมดลงวันนี้พิเศษจริงๆค่ะแล้วในโอกาสหน้าถ้าเกิดเรามีอะไรอย่างนี้อีกเราไปด้วยกันอีกนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน Exclusive In Trend Society ผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกา ทาง ที เอ็น เอ็น สอง
สายการบินนกแอร์ร่วมกับ The Royal เชียงใหม่ Country Club ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ให้คุณเล่นกอล์ฟไม่อั้นทุกวันเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาท ตั๋วเครื่องบินนกแอร์กรุงเทพเชียงใหม่ทั้งไปและกลับที่พัก สาม วัน สอง คืน โรงแรมในสนามกอล์ฟพร้อมอาหารเช้าทุกวัน จองได้ที่ World Express โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก สี่ สอง หก ถึง แปด เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ผู้หญิงเรากับการดูแลผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสอยู่เสมอเป็นเรื่องสำคัญนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ เพียงแค่ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว เพราะน้ำจะช่วยเติมความสดชื่น ส่งผลให้สมองปลอดโปร่ง พร้อมที่จะอัปเดตข่าวสารจากแวดวงต่างๆนะคะ งั้นไปติดตามกันเลยค่ะในช่วง Society ค่ะ ช่วง Society
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธิดามาตย์เสด็จเป็นองค์ประธานในงานราตรีสโมสรการกุศล พอลิเนียนไนท์ รักแห่งแผ่นดิน จัดโดยสหสมาคมศิษย์เซนต์ปอลเดอชาร์ตเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โดยมีดรทิพย์อมตยกุล ประธานจัดงานรับเสด็จณห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพ งานกาล่าดินเนอร์การกุศลในครั้งนี้ ได้มีคณะนักร้องกิตติมศักดิ์ร่วมกันขับร้องเพลง แสงส่องไทย โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนซางตาครูสคอนแวนต์และโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ร่วมแสดงรีวิวประกอบเพลง และพร้อมด้วยการแสดงชุดศรีนคราพัตราภรณ์โดยมีคุณจรินทร์สุมานนท์และคุณสุริยนต์ศรีอรทัยกุลร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย
ยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆ กับหนุ่มน้อยหน้าใส จากเวทีเดอะสตาร์สิงโตสิงหรัตน์ที่มาในมาดใหม่ สมกับเป็นว่าที่วิศวกรหนุ่มอนาคตไกล ควงคู่มากับสาวเชอร์เบลลัลลลิน นางเอกใหม่แห่งค่าย Exact ซึ่งทั้งสองนักแสดงได้มาโปรโมทละครเรื่อง แผนรักแผนร้าย ที่ได้เปิดฉากตอนแรกไปแล้ว ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีคุณแหนผานิชพูนสิริวงศ์ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง เนื้อหาละครจะเข้มข้นขนาดไหนนั้น ติดตามชมได้ทางททบห้า ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี
รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการและผู้สนับสนุนรายการค่ะ พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ ในรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ